ก็จะได้คำตอบว่าทำไมเราถึงอยากจะจัดบ้าน หรือว่าในหนังสือจะใช้คำว่า Spark Joy ค่ะ อุ้ยถ้าเกิดว่าเราทิ้งของอันนั้นไปเนี่ย เราจะลืมพวกความทรงจำดีๆเหล่านี้หรือเปล่า เรามีอยู่2เหตุผลหลักๆนะคะ ที่ทำให้เราไม่กล้าทิ้งของนะคะ สะท้อนจิตใจเราลึกอยู่ข้างในว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นคนยังไงแบบการพูดคุยกับตัวเองไประหว่างจัดบ้านทำให้เรารู้จักตัวเองเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ พบกับรายการใหม่ทุกอาทิตย์นะคะ เปลี่ยนไปเรื่อย วันนี้นะคะ จะมาเล่าให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับหนังสือที่เราชอบค่ะ ก็คือเป็นหนังสือเรื่องชีวิตที่เปลี่ยนไปได้ด้วยการจัดบ้านนะคะ ของคุณมาริเอะ คนโดค่ะ หนังสือชื่อดังนะคะ แต่ว่านี้เป็นเวอร์ชันการ์ตูนค่ะทำให้เราอ่านง่ายขึ้นนิดนึงนะคะ เราอ่านเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษใน Kindle ค่ะ ไม่แน่ใจว่ามีเป็นเล่มภาษาไทยขายหรือยังนะคะ ก็เป็นหนังสือเล่มนี้ ที่เลือกเป็นหนังสือการ์ตูนนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า story มันน่ารักดี แล้วก็ลายเส้นน่ารักทำให้รู้สึกว่าอ่านหนังสือเราไม่น่าเบื่อค่ะ สามารถอ่านได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็เนื้อหาไม่ได้อัดแน่นมากเกินไปนะคะ มีแต่รูปภาพอ่านแล้วแบบเพลินๆนะคะ แล้วก็จำนวนหน้าที่ไม่เยอะนะคะทำให้อ่านรู้สึกว่าแบบมีกำลังใจในการอ่านแบบน่าจะใช้เวลาไม่นานถึงจะจบอะไรประมาณนี้ แล้วสุดท้ายก็อ่านจบแล้วค่ะ วันนี้นะคะก็เลยจะมาทำคลิปเกี่ยวกับข้อคิดที่เราได้จากหนังสือเล่มนี้นะคะ รวมถึงสรุปเนื้อหาบางช่วงบางตอนที่น่าสนใจมาแชร์ให้กับทุกคนกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันได้เลย เริ่มจากเรื่องแรกนะคะ เรื่องแรกเนี่ยหนังสือเล่มนี้อยากจะบอกให้รู้ว่าการที่เราจะจัดบ้านได้ดีเนี่ยเราจะต้องมี mindset การจัดบ้านที่ดีและก็ที่ถูกต้องก่อนนะคะ ไม่ใช่แบบจัดไปเป็นครั้งๆแบบญาติมาหาก็จัดทีนึงเพื่อนมาเยี่ยมก็จัดบ้านทีนึงนะคะ ถ้าอย่างนั้นก็คือบ้านเราก็จะเรียบร้อยแค่แป๊บเดียวแป๊บๆก็จะกลับมารกอีกครั้งนึงค่ะ แต่ว่าถ้าเรามี mindset ที่ถูกต้องกับการจัดบ้านนะคะ บ้านเราก็จะเรียบร้อยเป็นระเบียบอยู่ได้ตลอดไปค่ะ ซึ่งการที่เราจะมี mindset กับการจัดบ้านที่ถูกต้องนะคะ ต้องเริ่มก่อนว่าเราอะต้องมีความคิดก่อนว่าเราอะอยากจะให้บ้านของเราเนี่ยออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ลองจินตนาการภาพดูว่าเนี่ยถ้าเกิดเรากลับบ้านมานะ เราอยากจะเจอสภาพว่าเราเป็นสภาพแบบนี้ ห้องนอนแบบนี้ ห้องนั่งเล่นแบบนี้ ห้องครัวแบบนี้ พยายามนึกภาพให้มันชัดที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะได้รู้ว่าเราควรจะจัดบ้านแบบไหนนะคะ เราอาจจะเขียนเป็น list เป็นข้อๆลงไปก็ได้ เช่นแบบเราอยากให้ห้องครัวเราเรียบร้อยอุปกรณ์ครัวพร้อมใช้งาน ห้องนั่งเล่นมีทีวีตัวใหญ่เอาไว้เล่นเกมได้อะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าอาจจะวาดรูปขึ้นมาก็ได้ ถ้าเกิดเราชอบวาดรูปแบบสเก็ตเลยว่าแบบอยากจะให้ของอะไรอยู่มุมนั้นมุมนู้นมุมนี้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่ถนัดนะคะ อาจจะลองไปหา reference ในอินเทอร์เน็ตดูค่ะ แต่ลองดูแบบในเว็บ Pinterest หาไอเดียแต่งบ้านจัดบ้านว่าแบบไหนที่เราชอบนะคะ เราก็พยายามจินตนาการภาพไว้ค่ะว่าเราอยากให้บ้านของเราเนี่ยออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ รวมถึงเราอาจจะต้องถามกับตัวเองนะคะว่าทำไมเราถึงอยากมีบ้านแบบนี้นะคะ บ้านแบบนี้เนี่ยดีกับเรายังไง ถ้าเกิดว่าเราได้อยู่ในบ้านหลังนี้แล้วเนี่ยชีวิตของเราจะเป็นยังไงที่นั่น เราใช้ชีวิตยังไงกับบ้านแบบนี้นะคะ ซึ่งพอเราได้ลองแบบรวบรวมข้อมูล list คำถามแล้วก็ถามคุยกับตัวเองไปนะคะ เราก็จะได้คำตอบว่าทำไมเราถึงอยากจะจัดบ้าน เราจัดบ้านไปเพื่ออะไร ความสุขของเราคืออะไรในบ้านหลังนี้ค่ะ ตอนนี้ฟังอาจจะยังไม่ค่อย get นะคะ แต่เดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆจะพอเข้าใจไอเดียนี้มากขึ้นค่ะซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะพี่จะบอกเราว่าการที่เราจัดบ้านเนี่ยสามารถช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ค่ะ ซึ่งสิ่งสำคัญนะคะ ต้องเริ่มจากการมี mindset ที่ดี รวมถึงมีภาพที่ชัดเจนในหัวค่ะว่าอยากให้บ้านของเราหน้าตาเป็นยังไง ซึ่งขั้นตอนแรกในการจัดบ้านของเรานะคะ ก็เป็นการทิ้งของค่ะ แต่ว่าเกณฑ์ในการทิ้งของของเรานะคะ ไม่ใช่เป็นการหยิบสิ่งของขึ้นมา แล้วก็บอกว่าอันนี้เราจะทิ้ง อันนี้เราจะทิ้ง แต่ว่าเป็นการหยิบสิ่งของขึ้นมา แล้วก็ถามตัวเองว่าเราอยากจะเก็บของชิ้นนี้ไหมคะ ซึ่งพอเรารวบรวมของที่เราอยากจะเก็บไว้แล้วใช่ไหมคะ ของที่เหลือที่เราไม่ได้อยากจะเก็บเนี่ยเราก็จะทิ้งไปค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งเราจะต้องโฟกัสคืออยากเก็บของชิ้นนี้ไหมไม่ใช่อยากจะทิ้งของชิ้นนี้ไหมนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยของแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะมีคุณค่าของมันแตกต่างกันไปนะคะ อย่างเช่นอาจจะมีคุณค่าเรื่องการใช้งาน แบบว่ามีของชิ้นแล้วเป็นประโยชน์กับเราอย่างเช่นเสื้อผ้านะคะ ต้องเอาไว้สวมใส่นะคะ หรือรวมไปถึงของที่ทำให้กับเรื่องความรู้ต่างๆนะคะ อย่างเช่นพวกหนังสือเอกสารต่างๆนะคะ รวมไปถึงของบางอันที่ก็มีคุณค่าทางจิตใจ อย่างเช่นเป็นของที่คนสำคัญให้มาได้มาในโอกาสพิเศษนะคะ หรือว่าของบางอย่างเนี่ยก็เป็นของแรหายากที่แบบว่ามีอยู่แค่ไม่กี่ชิ้นนะคะ จะไปตามหามาใหม่เป็นของ limited ก็อาจจะหาได้ยากค่ะ ซึ่งของพวกนี้อาจทำให้เรารู้สึกว่าเลือกตัดสินใจยากว่าจะเก็บไว้ดีไหมนะคะ เพราะมันก็มีประโยชน์มีคุณค่าในรูปแบบของมันเองนะคะ ซึ่งเกณฑ์สำคัญในการให้เราจะเลือกว่าเราจะเก็บของชิ้นนี้ไหมเนี่ยค่ะ ให้ดูจากว่าของสิ่งนั้นเนี่ยเป็นของที่ทำให้เรามีความสุขไหมนะคะ หรือว่าในหนังสือจะใช้คำว่า Spark Joy ค่ะ ก็คืออยากให้เราลองหยิบสิ่งของชิ้นนั้นขึ้นมาพิจารณาดูนะคะว่าของสิ่งนี้ทำให้เรามีความสุขไหม ซึ่งของทุกอย่างในบ้านก็คือจะทำด้วยวิธีการเดียวกันค่ะ ก็คือ ถามตัวเองดูว่าถ้าเรามีของชิ้นในบ้านแล้ว เราจะมีความสุขไหมคะที่สำคัญก็คือเขาต้องการจะให้เราเนี่ยเก็บของทุกอย่างที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขไว้ในบ้านนะคะ ถ้าเกิดของอะไรที่อยู่เราทำให้เราไม่มีความสุขเนี่ยเราก็ควรจะทิ้งไปไม่ควรจะเก็บไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านของเราเนี่ยควรจะ ห้อมล้อมไปด้วยของต่างๆ ที่เราเห็นเรารู้สึกว่าเรามีความสุขที่จะอยู่กับมันค่ะต่อมานะคะ เราก็จะมาเริ่มจัดบ้านตามกลุ่มของประเภทต่างๆ ค่ะ ในหนังสือนะคะเขาแนะนำให้เราจัดบ้านตามกลุ่มของประเภทของค่ะ อย่างเช่น เสื้อผ้าหนังสือเอกสารนะคะ เราจะไม่จัดบ้านเป็นพื้นที่ค่ะ เช่น เราจะไม่จัดห้องนอนตามด้วยห้องนั่งเล่นตามด้วยห้องครัวตามห้องน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ เราจะเลือก ของเป็นหลัก แล้วเราก็จัดจากของชิ้นนั้นค่ะ ในหัวข้อแรกของหนังสือนะคะ เขาให้เราเริ่มจัดบ้านจากกลุ่มของเสื้อผ้าก่อนนะคะ โดยวิธีการนะคะก็คือให้เรารวบรวมเสื้อผ้าทั้งหมดที่เรามีอยู่ในบ้านนะคะ มากองไว้ที่จุดใดจุดหนึ่งในบ้านแค่จุดจุดเดียวค่ะ ซึ่งเสื้อผ้าที่เริ่มต้นในการจัดบ้านได้ง่ายที่สุดนะคะ ก็คือเป็นเสื้อผ้าตามฤดูกาลค่ะ อย่างเช่น สมมุติว่าตอนนี้เป็นหน้าร้อนนะคะ เราอาจจะเริ่มจัดการกับเสื้อผ้าในกลุ่มฤดูหนาวก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นเสื้อผ้าที่เราไม่จำเป็นจะต้องใส่ในช่วงนี้นะคะทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นค่ะซึ่งวิธีการก็คือเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะสัมผัสเสื้อผ้าตัวนั้นพร้อมกับถามตัวเองว่าเราอยากใส่เสื้อตัวนี้ไหมในฤดูหนาวปีหน้า เสื้อกันหนาวตัวนี้เราจะหยิบออกมาใส่อีกไหม เสื้อกันหนาวตัวนี้ใส่แล้วเราจะมีความสุขไหมคะทุกอย่างก็คือ เกี่ยวกับเรื่อง joy ทั้งหมดนะคะ ของอะไรที่ทำให้เรามีความสุขก็คือควรจะเก็บไว้ค่ะ หลังจากที่เราคัดเลือกเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะคะ ในกลุ่มเสื้อผ้าที่เรามีความสุขแล้วก็อยากที่จะเก็บไว้นะคะ เขาก็อยากให้เราขอบคุณกับเสื้อผ้าที่เราทิ้งไปด้วยค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเสื้อผ้าเหล่านั้นน่ะก็เคยทำให้เรามีความสุขมาก่อน อาจจะทำให้เราเคยใส่สมัยนั้นแล้วมีความสุขตอนนี้ใส่แล้วอาจจะไม่ spark joy นะคะ หรือว่าอย่างน้อยก็ทำให้เราได้มีความสุขตอนที่เราได้ซื้อมันมาค่ะ ซึ่งเสื้อผ้าที่เราไม่ต้องการนะคะ เราก็อาจจะนำไปทิ้งหรือว่านำไปบริจาคก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาจัดการกับเสื้อผ้าที่เราเลือกเก็บไว้หรือว่าเสื้อผ้าที่ spark joy ค่ะ ซึ่งวิธีการจัดการเสื้อผ้าเนี่ยเขาแนะนำไว้อยู่ 2 วิธีด้วยกันนะคะ วิธีแรกก็คือการพับผ้าแล้วก็เก็บไว้ค่ะ แล้วก็วิธีที่ 2 ก็คือการแขวนเสื้อผ้าค่ะสำหรับเสื้อผ้ากลุ่มแรกที่จะพับเก็บไว้นะคะ เขาแนะนำให้เราพับเก็บเป็นพวกชุดชั้นในถุงเท้าหรือว่าเสื้อยืดค่ะ วิธีการพับผ้านะคะ เขาบอกว่าเป็นเหมือนการที่เราจะได้สื่อสารกับเสื้อผ้าค่ะ ในระหว่างที่เราพับผ้าในแต่ละทบเนี่ยเหมือนเป็นการส่งต่อพลังงานดีๆของเราไปยังเสื้อผ้านะคะ เหมือนเป็นการขอบคุณเสื้อผ้าว่า ขอบคุณที่คอยห่อหุ้มร่างกายของเรา ขอบคุณที่คอยปกป้องเรา ขอบคุณที่คอยให้ความสวยงาม หรือว่าให้ความอบอุ่นของร่างกายของเรานะคะ ในกลุ่มผ้าที่จะแขวนนะคะ ก็เป็นกลุ่มที่เป็นผ้าที่มีความพลิ้วไหวเหมาะสมกับการที่จะแขวนมากกว่าการพับนะคะ หรือว่าเป็นเสื้อผ้าที่มีการตัดเย็บมาอย่างดีค่ะ การพับเนี่ยทำให้เสื้อผ้าเสียหายได้นะคะ เราก็เลือกที่จะแขวนเสื้อผ้าเหล่านี้ค่ะ การจัดเรียงเสื้อผ้าในตู้เสื้อผ้านะคะ เขาก็แนะนำให้ค่อยๆจัดเรียงให้เสื้อผ้าค่อยๆสูงขึ้นค่ะ จากด้านซ้ายไปด้านขวานะคะ เพราะฉะนั้นเสื้อผ้าที่อยู่ด้านขวาเนี่ยก็คือจะเป็นเสื้อผ้าที่อาจจะมีขนาดใหญ่ เสื้อผ้าหนักชุดยาวนะคะ แล้วก็อาจจะมีสีเข้มค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นเสื้อผ้าที่อาจจะเบาสบายขึ้น มีเนื้อผ้าที่บางเบา มีสีที่อ่อน มีขนาดที่ความยาวที่สั้นกว่านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะตู้เสื้อผ้าของเราก็จะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นค่ะ โดยเราไม่จำเป็นจะต้องแยกประเภทหมวดหมู่เสื้อผ้านะคะ ว่าแบบเป็นเสื้อหน้าร้อนหน้าหนาวนี้นะคะ ก็คือใส่ไปพร้อมกันในตู้เสื้อผ้าได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ หลังจากที่เราจัดการเสื้อผ้าเสร็จแล้ว กลุ่มของที่เราจัดการกันต่อก็คือเป็นหนังสือค่ะ วิธีการก็คือเหมือนกันเลยนะคะ รวบรวมหนังสือทั้งหมดที่เรามีอยู่ในบ้านนะคะ มากองไว้ตรงกลางค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะปลุกหนังสือให้ตื่นด้วยการปรบมือค่ะ อันนี้เป็นขั้นตอนจริงๆที่เขาทำในหนังสือนะคะ ก็คือปรบมือปลุกหนังสือให้ตื่น เพราะว่าหนังสืออาจจะหลับไหลไม่นานยาวนานในบ้านของเรานะคะ ซึ่งวิธีการเลือกหนังสือนะคะ ก็คือจะดูว่าหนังสือเล่มนั้นเนี่ย spark joy ไหมทำให้เรามีความสุขไหมนะคะ โดยการที่เราจะดูว่าหนังสือ spark joy ไหมเนี่ย เราจะใช้มือไปแตะสัมผัสกับหนังสือเบาๆนะคะ เราจะไม่เปิดหนังสืออ่านนะคะ เพราะว่ามันทำให้มันผิดจุดประสงค์ค่ะ เมื่อไรก็ตามที่เราเนี่ยได้เริ่มอ่านหนังสือไปแล้วนะคะ เราจะรู้สึกว่า อุ๊ยเราอะต้องการหนังสือเล่มนี้หนังสือเล่มนี้มันดูมีความสำคัญมันให้ความรู้เราได้เยอะแบบควรจะเก็บหนังสือเล่มนี้ไว้นะคะซึ่งมันจะผิดกับจุดประสงค์ที่เราจัดการสิ่งของค่ะเพราะว่าของที่เราต้องการที่จะเก็บไว้เนี่ยไม่ใช่เป็นของที่มีประโยชน์นะคะแต่เป็นของที่ทำให้เรามีความสุขค่ะเพราะฉะนั้นหนังสือเนี่ยเขาก็เลยแนะนำให้เราเนี่ยแค่เอามือสัมผัสบนปกหนังสือเบาๆพร้อมกับถามตัวเองว่าหนังสือเล่มนี้ทำให้เรามีความสุขไหมนะคะโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเปิดอ่านหนังสือเนื้อหาด้านในค่ะโดยหนังสือเล่มไหนที่เราอ่านแล้วนะคะก็พยายามเก็บหนังสือเล่มที่เราชอบที่เรารักจริงๆค่ะในหนังสือเนี่ยเขาบอกว่าเราอะเลือกที่จะอ่านหนังสือเพราะว่าเราอยากได้ประสบการณ์ในการอ่านซึ่งหลังจากเราอ่านหนังสือเล่มนั้นจบแล้วนะคะก็ถือว่าหนังสือเนี่ยได้ทำหน้าที่ของมันบรรลุเป้าหมายเรียบร้อยแล้วค่ะ ในกรณีของหนังสือที่เรายังไม่ได้อ่านนะคะก็คือทำให้เราไม่รู้ว่าเอ๊ะฉันจะชอบเล่มนี้ไหมมันทำให้ฉันมีความสุขไหมนะคะในหนังสือเนี่ยก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นหนังสือที่เราชอบเราสนใจอ่านจริงๆเนี่ยเราซื้อมาแล้วเนี่ยเราก็จะอ่านมันทันทีค่ะเพราะว่าเราแบบตื่นเต้นชอบอยากจะอ่านมันนะคะเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มไหนที่ซื้อมานานแล้วแล้วก็ยังไม่เคยได้แตะแม้แต่จะเปิดอ่านนะคะเขาก็แนะนำให้ทิ้งมันไปค่ะเพราะเขาบอกว่าหนังสือเนี่ยมันมีช่วงเวลาที่เหมาะสมในการอ่านของมันอยู่นะคะก็คือทันทีที่เราได้มันมาค่ะเมื่อไรก็ตามที่เราซื้อหนังสือมานะคะเราก็ควรจะเริ่มอ่านทันทีค่ะไม่ควรจะทำเป็นกองดองทิ้งไว้นะคะเพราะฉะนั้นหนังสือไหนที่ซื้อมาเราไม่เคยอ่านเลยไม่เคยเปิดเลยทิ้งมาแล้วหลายเดือนหลายปีนะคะแนะนำให้ทิ้งหรือว่าบริจาคไปค่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าหนังสือนั้นมันเป็นของเราจริงๆมันเหมาะสมที่เราจะต้องได้อ่านจริงๆเนี่ยยังไงสุดท้ายมันก็จะกลับมาค่ะในตอนนี้นะคะก็เก็บเฉพาะหนังสือที่เราชอบจริงๆอ่านแล้วรู้สึกจับแล้วรู้สึก spark joy เท่านั้นค่ะต่อมานะคะเราก็จะมาจัดการกับพวกเอกสารกระดาษต่างๆรวมถึงของจิปาถะค่ะการจัดการกระดาษนะคะให้เริ่มจากกระดาษที่เราไม่ใช้แล้วก่อนนะคะอย่างเช่นพวกใบปลิวบัตรส่วนลดที่หมดอายุแล้วใบเสร็จหนังสือพิมพ์เก่าๆชีทเรียนที่เรียนจบมานานแล้วไม่เคยได้อ่านอีกนะคะคู่มือการใช้งานสินค้าต่างๆเอกสารใดๆที่เราไม่เคยแตะต้องมาเลยเนี่ยก็คือให้เอาไปลงทิ้งขยะก่อนนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเหลือแต่เอกสารที่มีความสำคัญมีของเกี่ยวกับที่เราจะต้องใช้อยู่นะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาจัดการกับเอกสารที่เหลืออยู่ค่ะโดยเขาให้จัดกลุ่มเอกสารออกเป็น3กลุ่มด้วยกันนะคะกลุ่มแรกก็คือเป็นเอกสารที่รอการจัดการหรือว่ารออ่านอยู่ค่ะอย่างเช่นบิลนู่นบิลนั่นที่เราจ่ายนะคะเอกสารจดหมายจากเพื่อนที่เราตอบรับนะคะเอกสารพวกนี้นะคะเราจะเก็บไว้ในกล่องใหญ่ๆขึ้นมากล่องนึงเป็นกล่องว่างๆค่ะเราจะพยายามที่จะเคลียร์ให้กล่องเนี้ยมันว่างให้ได้มากสุดเท่าที่เป็นไปได้นะคะรวมถึงเราควรจะกำหนด deadline เช่นเราควรจะเคลียร์เอกสารนี้ภายในวันอาทิตย์ของแต่ละสัปดาห์เป็นต้นค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นเอกสารที่มีความสำคัญจะต้องเก็บไว้ใช้เป็นระยะเวลานานนะคะอย่างเช่นนะคะเอกสารประกันต่างๆเช่นประกันชีวิตประกันสุขภาพประกันรถยนต์นะคะหรือว่าเป็นเอกสารที่เป็นสัญญาต่างๆสัญญาเช่าบ้านสัญญา ซื้อที่อะไรต่างๆนะคะ ที่มีความสำคัญค่ะ เขาก็จะแนะนำให้เราเก็บไว้ในซองเอกสาร1ซองนะคะ ก็คือเป็นซองใสๆไม่ต้องมีไส้แฟ้มนะคะ แค่เป็นซองใสแล้วก็ใส่เอกสารสำคัญทั้งหมดรวมกันไว้ในแฟ้มเดียวค่ะ รวมเป็นแฟ้มเอกสารสำคัญค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เอกสารกลุ่มสุดท้ายก็คือเป็นเอกสารใด ๆ ที่ไม่ใช่ใน2กลุ่มแรกค่ะ เอกสารอันนี้นะคะ คือเอกสารที่เราอาจจะใช้สั้นๆ เป็นในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่ยังมีความจำเป็นที่ต้องใช้งานอยู่ในตอนนี้นะคะ เขาเนี่ยแนะนำให้เราเก็บไว้ใน แฟ้มใสที่มีไส้ค่ะ ก็คือเป็นแฟ้มที่เหมือนเป็นซองใสๆอยู่ข้างในหลายๆซองให้เราใส่เอกสารเข้าไป แล้วก็สามารถเปิดอ่านเป็นหน้าๆได้นะคะ เพื่อทำให้เราเนี่ยสามารถค้นหาเอกสารเรียกหยิบเอกสารได้ง่ายแล้วก็สะดวกขึ้นค่ะ เพราะว่าเป็นเอกสารที่เราเนี่ยยังใช้งานอยู่แล้วก็ยังใช้บ่อยๆนะคะ ซึ่งต่อมานะคะก็จะมาจัดการเกี่ยวกับของจิปาถะต่างๆในบ้านค่ะ ซึ่งวิธีการก็คือเหมือนกับกลุ่มอื่นๆที่ผ่านมานะคะ ก็คือรวบรวมของแล้วก็มาถามตัวเองว่ามัน spark joy ไหมค่ะ ซึ่งเขาแนะนำให้เราจัดเป็นกลุ่มย่อยๆ หลาย ๆ กลุ่มนะคะ แล้วก็จัดการทีละกลุ่มเพื่อให้ไม่มีกลุ่มไหนตกหล่นไปค่ะลำดับที่เขาแนะนำเป็นตัวอย่างในหนังสือนะคะ ก็อย่างเช่นจัดการกับกลุ่มพวก CD DVD ก่อน ตามไปด้วยกลุ่มสกินแคร์นะคะ กลุ่มเครื่องสำอาง กลุ่มเครื่องประดับ กลุ่มของมีค่านะคะ กลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้า ของใช้ในบ้าน เครื่องครัว แล้วก็เป็นสิ่งของอื่นๆค่ะ แล้วก็หลังที่เราจัดการสิ่งของมากมายต่างๆในบ้านนะคะ ก็มาถึงกลุ่มสุดท้ายที่เราจะต้องจัดการค่ะ ก็คือเป็นกลุ่มของที่มีคุณค่าทางจิตใจนะคะ มีความผูกพันทางด้านอารมณ์หรือว่าจิตใจของเราค่ะ ซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่จัดการได้ยากที่สุดนะคะ เขาแนะนำให้เราเนี่ยมาจัดกลุ่มของพวกนี้เป็นกลุ่มสุดท้ายค่ะ ซึ่งของในกลุ่มนี้นะคะ ก็จะเป็นเช่นของขวัญจากคนสำคัญ ของที่ระลึกจากการเดินทาง รูปถ่ายเก่าๆ หรือว่าจดหมายเก่าๆค่ะ ซึ่งวิธีการจัดการนะคะ ก็ยังคงเป็นคอนเซปต์เดิมเหมือนเดิมค่ะ ก็คือว่าของเหล่านั้นเนี่ยยัง spark joy อยู่ไหมคะ เรายังมีความสุขที่เห็นของเหล่านี้อยู่ไหมนะคะ ซึ่งในบทสรุปของการทิ้งของที่มีคุณค่าทางจิตใจนะคะ เรารู้สึกชอบมากๆเลยขออนุญาตหยิบมาอ่านให้ฟังนิดนึงนะคะ ในหนังสือนะคะ เขาเขียนไว้ว่าการที่เราจะทิ้งของที่แบบมีคุณค่าทางจิตใจมากๆนะคะ ครั้งหนึ่งเคยเป็นของที่มอบความสุขให้กับเรามากๆ มีความทรงจำต่างๆ ดีๆ ที่น่าประทับใจน่าจดจำมากมายนะคะ มันเป็นเรื่องยากมากที่เราจะตัดใจทิ้งของสิ่งนั้นไปได้นะคะ เพราะว่าเราจะรู้สึกว่าอุ๊ยถ้าเกิดว่าเราทิ้งของอันนั้นไปเนี่ย เราจะลืมพวกความทรงจำดีๆเหล่านี้หรือเปล่า เราไม่อยากจะลืมมันไว้อยากจะเก็บมันไว้นะคะ ก็ในหนังสือเราบอกว่าถ้าเกิดว่าความทรงจำอันนั้นมันเป็นความทรงจำที่ดีมากๆจริงๆนะคะ ต่อให้เราทิ้งของอันนั้นไปนะคะ ความทรงจำดีอย่างนั้นน่ะก็จะยังอยู่อยู่ค่ะ มันจะไม่ได้หายไปตามของที่เราทิ้งนะคะ ทีนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญจริงๆเนี่ยก็คือไม่ใช่อดีตนะคะ แต่ว่าคือตัวเราที่ได้กลายมาเป็นเราในปัจจุบันทุกวันนี้ค่ะ จากประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านมาในอดีตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยอยากให้เราเนี่ยเก็บพื้นที่ต่างๆเนี่ยไว้สำหรับตัวเราในอนาคตเพื่อให้ที่จะ เติบโตต่อไปค่ะ เพราะฉะนั้นของอะไรที่อยู่ในอดีตเนี่ยเขาก็อยากให้เราปล่อยวางมันไปนะคะ อยู่กับปัจจุบันแล้วก็เตรียมพร้อมสู่อนาคตค่ะ ต่อมานะคะ หลังจากที่เราคัดสรรสิ่งของต่างๆ ที่ทำให้เรามีความสุขแล้วก็ได้โละทิ้งสิ่งของต่างๆทำให้เราไม่มีความสุขแล้วนะคะ เราก็จะมาเข้าในโหมดของการจัดเก็บของกันค่ะ การจัดเก็บของที่เขาแนะนำนะคะ ก็คือให้กำหนดสถานที่ของของแต่ละชิ้นค่ะ ว่าควรจะเก็บไว้ตรงไหนนะคะ ซึ่งถ้าเรามีที่เก็บของประจำนะคะ ก็ทำให้มันไม่มีสิ่งของวางระเกะระกะตามจุดต่างๆของบ้านค่ะ เพราะว่าของแต่ละที่เนี่ยจะต้องมีที่เก็บของมันอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเขาแนะนำให้เราใช้ประโยชน์เต็มที่จากพวกตู้ชั้นวางของต่างๆที่ built-in อยู่ในบ้านนะคะ ไม่แนะนำให้ซื้อพวกกล่องเก็บของมาใส่เพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าก็ทำให้บ้านมีของเยอะอีกค่ะ พยายามจะเก็บตามชั้นวางตามตู้เก็บของต่างๆก่อนนะคะ โดยเราก็จะจัดของในกลุ่มเดียวกันเก็บด้วยกันนะคะ อย่างเช่น จัดเก็บเสื้อผ้าในตู้เสื้อผ้า จัดเก็บหนังสือในชั้นวางหนังสือ จัดเก็บกระดาษในแฟ้มต่างๆ ตามที่เคยได้เล่าไว้ในเนื้อหาก่อนหน้านี้นะคะ แล้วเขาก็บอกนะคะว่า สิ่งของต่างๆที่อยู่กับเราเนี่ยออกไปผจญภัยกับเราด้วยกันทั้งวันเนี่ย เวลากลับบ้านมาแล้วเนี่ย สิ่งของก็อยากจะพักผ่อนเหมือนเรานะคะ ที่กลับพักผ่อนที่บ้าน เพราะฉะนั้นก็คือควรจะมีที่เก็บของดีๆให้กับสิ่งของเหล่านั้น ที่คอยช่วยเหลือเรามาทั้งวันด้วยค่ะ ซึ่งหลังจากที่เราเลือกของจัดของเก็บของเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็จะเป็นถึงเวลาที่ชีวิตของเราจะได้เริ่มต้นขึ้นมาจริงๆค่ะ เพราะว่าเขาบอกนะคะว่าการจัดบ้านจากหัวข้อต่างๆที่ผ่านมานะคะ มันทำให้เราเหมือนได้พูดคุยกับตัวเองค่ะว่าความสุขที่แท้จริงของเราแล้วเนี่ยคืออะไร อะไรคือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขได้ อะไรคือสิ่งที่ทำให้เราไม่มีความสุขนะคะ เหมือนเป็นการพูดคุยกับตัวเองไประหว่างจัดบ้านทำให้เรารู้จักตัวเองเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราได้รู้จักตัวเองนะคะ ว่าอะไรคือความสุขของเรามากขึ้น สิ่งแวดล้อมต่างๆของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปค่ะ เราก็จะดึงดูดสิ่งดีที่ทำให้เรามีความสุขมากขึ้น ชีวิตเราก็จะมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่างตัวอย่างในหนังสือนะคะ ก็มีเช่นแบบมีคนคนหนึ่งค่ะ แบบได้รู้จักตัวเองมากขึ้นจากการจัดบ้านนะคะ เพราะว่าเขาไปจัดชั้นวางหนังสือค่ะ แล้วก็เก็บแต่หนังสือที่ Spark Joy นะคะ แล้วก็ค้นพบว่าหนังสือที่ Spark Joy เนี่ยสมมติว่าเป็นแต่หนังสือที่เกี่ยวกับเรื่องอาหารเท่านั้นเลยกับเรื่องการทำอาหารเมนูต่างๆนะคะทำให้เขาค้นพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสุขของเขาคือการทำอาหาร เขาชอบทำอาหารนะคะทำให้เขาเนี่ยได้ไปเปลี่ยนสายอาชีพของตัวเองนะคะ ไปเรียนทำอาหารแล้วก็ไปทำอาชีพเกี่ยวกับด้านการทำอาหารมากขึ้นค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือมาจากการที่เขาจัดบ้านนะคะทำให้เขาได้รู้จักตัวเองมากขึ้นว่าอะไรที่ทำให้เขามีความสุขจริงๆค่ะนั่นนะคะ การจัดบ้านก็ทำให้เราได้รู้จักกับตัวเองมากขึ้นค่ะ หลายๆคนนะคะจะเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการที่ไม่กล้าทิ้งของที่อยู่ในบ้านค่ะ ซึ่งจะมีอยู่2เหตุผลหลักๆนะคะ ที่ทำให้เราไม่กล้าทิ้งของนะคะ อย่างแรกก็คือเรายังผูกพันกังวลยึดติดกับอดีตอยู่นะคะ แล้วก็อย่างที่2ค่ะ ก็คือเราหวาดกลัวไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับอนาคตค่ะ ซึ่งสาเหตุทั้งสองอย่างนี้นะคะ ไม่ได้ส่งผลแค่กับของต่างๆที่อยู่ในบ้านของเรานะคะ แต่ส่งผลไปถึงเรื่องต่างๆในชีวิตของเราด้วยค่ะ อย่างเช่น เรื่องความสัมพันธ์ เรื่องการทำงาน การเรียนอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ปกติมากๆนะคะ เป็นเรื่องที่คนส่วนมากเผชิญอยู่นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นอะไรที่เหมือนจะต้องใช้ความกล้าหาญทางจิตใจ พร้อมที่จะเผชิญหน้าแล้วก็ ยอมรับแล้วก็ปล่อยมันไปค่ะ ทั้งเรื่องอดีตที่ผ่านมาแล้ว แล้วก็อนาคตที่ยังมาไม่ถึงนะคะเขายกตัวอย่างเรื่องนี้กับอย่างเช่นเรื่องความสัมพันธ์ในด้านความรักนะคะ สมมติว่าเราไม่กล้าทิ้งของเก่าๆ เพราะว่ารู้สึกว่ามีความทรงจำต่างๆกับอดีตมากมายนะคะ มันอาจจะไปเชื่อมโยงกับเรื่องความสัมพันธ์ของเรา อย่างเช่น เราอาจจะยังไม่กล้า move on จากคนรักเก่า ยังคาดหวังเกี่ยวกับคนรักเดิมๆเข้ามาทำให้เราเนี่ยไม่กล้าที่จะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆในชีวิตค่ะสำหรับกรณีคนที่ไม่กล้าทิ้งของเพราะว่าหวาดกลัวกับอนาคตนะคะ เขาก็เปรียบเทียบอย่างเช่นคนที่ไม่กล้าที่จะออกจากความสัมพันธ์เดิมค่ะคบกับคนคนนี้อยู่ก็รู้สึกว่าก็ชอบเขานะแต่แบบอาจจะไม่ได้รักขนาดนั้น แต่ก็รู้สึกว่าเขาก็มีข้อดีอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราเลิกกับคนนี้ไปแล้วเราจะไปหาคนที่มีข้อดีแบบนี้ได้หรอ ถ้าเกิดเลิกไปแล้วมันแย่กว่าละอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะเปรียบเทียบแล้วว่าการที่เราแบบไม่ยอมทิ้งของด้วยเหตุผลใดเหตุผลหนึ่งเนี่ยมันเหมือนเป็นการสะท้อนจิตใจเราลึกอยู่ข้างในว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นคนยังไงแบบว่ารู้จักกับตัวเองดีไหมเรารู้ไหมว่าความสุขของเราคืออะไร เรากล้าที่จะปฏิเสธหรือว่าทิ้งอะไรที่ทำให้เราไม่มีความสุขไหมนะคะ ซึ่งเหตุผลหลักๆก็จะมีอยู่2อันในหนังสือนี้ค่ะ ก็คือเป็นเรื่องกับอดีตแล้วก็อนาคตค่ะ ซึ่งการจัดบ้านนะคะ เป็นการที่อยากให้เราจะโฟกัสเกี่ยวกับความสุขของเราในปัจจุบันจริงๆ อะไรที่ทำให้เรามีความสุขจริงๆ ให้เราได้รู้จักกับตัวเองจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นการจัดบ้านนะคะ ก็เหมือนจะเป็นเรื่องเล็กๆนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วก็ส่งผลกับชีวิตของเราได้เยอะเหมือนกันค่ะ ในหนังสือเนี่ยเขาบอกไว้ว่าการจัดบ้านนะคะ เป็นเหมือนกับการเผชิญหน้ากับจิตใจของตัวเองค่ะ เป็นการที่เราได้รู้จักกับตัวเองนะคะ ได้เผชิญหน้ากับตัวเอง ได้พูดคุยกับตัวเอง รวมถึงเป็นการปลดปล่อยให้ตัวเองเป็นอิสระจากสิ่งต่างๆด้วยค่ะ ทำให้เราไม่ยึดติดกับสิ่งของ ไม่ยึดติดกับอดีต ไม่กังวลกับอนาคตนะคะ เป็นการโฟกัสกับปัจจุบันจริงๆค่ะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ หนังสือเล่มนี้อยากจะสื่อนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการจัดบ้านค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องการจัดบ้านจริงๆค่ะ แต่เหมือนเป็นการจัดระเบียบจิตใจของเราไปด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราสามารถจัดการบ้านได้ดีนะคะ ชีวิตของเราก็จะดีขึ้นในหลายๆแง่มุมค่ะ ทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะมีความสุขมากขึ้นในทุกๆวันจากการที่เรารู้จักตัวเองในการจัดบ้านนะคะและนี่นะคะก็คือเป็นเนื้อหาบางช่วงบางตอนของหนังสือเล่มนี้ที่เรารู้สึกชอบแล้วก็ประทับใจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะมีประโยชน์กับคนอื่นๆค่ะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ฟังค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะอ่านหนังสือเล่มนี้ตัวจริงนะคะ เดี๋ยวเราจะลองแนบลิงก์ไว้ตรง description ด้านล่างนะคะสำหรับคนที่สนใจนะคะ เป็นหนังสือที่อ่านง่ายแล้วก็อ่านแล้วก็แบบน่ารักใจฟูดีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีหนังสือเล่มไหนที่แบบอยากจะให้เราลองอ่านและมารีวิว หรือว่าอยากจะมาแชร์อะไรกันก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างได้นะคะ วันนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบายอย่าลืมจัดบ้านกันนะทุกคน